11ที่ที่กองทัพไปยึดมาเนี่ยเป็นพื้นที่พิพาททั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่พื้นที่ของเรานะครับมันยังตกลงกันไม่ได้นะครับนึกออกไหมครับ สภาให้งบประมาณสร้างกำแพงได้อยู่แล้วครับไม่แพงหรอกกำแพงอ่ะใครจะชี้ครับว่าสร้างตรงไหนเพราะไม่มีเส้นไม่รู้เส้นอยู่ตรงไหนครับ ปัญหาคือสร้างผิดไปทำไงครับไปสร้างกลางเส้นเขตแดนที่อยู่ในคลองตามลำคลองนี้ครับเราจะไปสร้างกลางน้ำได้ไหมครับ ไม่ได้ต้องมาสร้างบนบก
อยากให้สื่อมวลชนอยากให้ประชาชนที่ฟังอยู่ช่วยกันกดดันรัฐบาลชุดใหม่ครับเพราะว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเราได้10,000อะ ได้ทุกคนด้วย แต่นี่คนที่เดือดร้อนเยียวยาเราได้ 5,000เราได้แค่บ้านละนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญที่สุดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเปิดด่านให้เร็วที่สุดครับสำคัญที่สุดปิดด่านกระทบต่อบ้านเรามากกว่าไปกระทบเขาเนาะ เรานำเข้าของจากเขาเนี่ยประมาณ 30,000 ล้านแต่เราขายให้เขาเนี่ย140,000เรากระทบเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเปิดด่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่ได้ใกล้เคียงกับจุดปะทะเนี่ยที่ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรเนี่ยก็จริงๆแล้วช่องบกกับตรงนี้ไม่ได้ใกล้กันเลย เปิดด่านให้เร็วที่สุดครับสำคัญที่สุดเปิดด่านให้เร็วที่สุดครับสำคัญที่สุด
พรรคประชาชนจี้รัฐบาลชุดใหม่ให้เปิดชายแดนลั่นสิ่งที่สำคัญกว่าแผ่นดินคือปากท้องของคนริมชายแดนซึ่งผมได้แชร์โพสต์นี้ลงไปในบ้านฟ้าของผมคนมาออกความคิดเห็น 46,000 คนท่วมท้นถล่มทลายแล้ว 99.99 ไปในทิศทางเดียวกันแต่ผมจะไม่ชี้นำผมอยากจะถามทุกคนที่เห็นคลิปนี้ครับว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร
สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังเดือดขึ้นเรื่อยๆจากจุดเล็กๆที่บ้านหนองยาแก้วกลายเป็นไฟลามทุ่งไปถึงการเมืองส่วนกลางขณะที่ประชาชนสองฝั่งกำลังปะทะเดือดรัฐบาลไทยกลับเจอกับแรงกดดันใหม่สสชื่อดังจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณที่ออกมาพล่ามเรื่องการเปิดด่านชายแดนแต่คำพูดกลับสะท้อนความไม่เข้าใจพื้นที่จริงจนทำให้เกิดคำถามจากสังคมว่า เขาเป็นสสของไทยหรือตัวแทนกัมพูชากันแน่จิรัฏฐ์ ทองสุวรรณเป็นสสพรรคประชาชนที่ก้าวขึ้นมามีบทบาททางการเมืองด้วยภาพลักษณ์คนหนุ่มไฟแรงกล้าแสดงออกและมักจะออกมาเคลื่อนไหวเรื่องชายแดนและเศรษฐกิจอยู่เสมอ เขาเป็นหนึ่งในปากเสียงที่วิพากษ์รัฐบาลอย่างต่อเนื่องแต่หลายครั้งถูกมองว่าพูดโดยขาดความเข้าใจรายละเอียดเชิงลึกโดยเฉพาะประเด็นความมั่นคงและความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ในสายตาชาวบ้านฝั่งไทยบางคำพูดของเขาดูจะเอียงไปทางกัมพูชามากเกินไปจนทำให้เกิดกระแสโจมตีว่าแท้จริงแล้วเขากำลังทำงานเพื่อใคร
ថៃមានទឹកចិត្តចង់ឈ្លានពានកម្ពុជាយ៉ាងណាបងប្អូនឃើញតាមរូបភាពនេះឃើញហើយបងប្អូនឃើញហើយណាមើលភាគីខាងយើងមើលនោះគេប្រើខែរុញមកលើប្រជាជនយើងឯងបងប្អូនគេប្រើដៃរុញលើប្រជាជនយើងឯងបងប្អូនកងទ័ពកម្ពុជាវរៈកងទ័ពកម្ពុជាប្រឹងទប់បាទប្រឹងទប់ឥឡូវនេះខាងនោះខាងភាគីថៃប្រើដៃរុញពីកម្ពុជាយើងប្រឹងទប់បងប្អូនវរៈកងទ័ពយើងប្រឹងទប់តែភាគីថៃនៅតែក៏ក្លឹមប្រហើនបាទភាគីថៃក៏ក្លឹមប្រហើនណាស់បំពេញណាស់បំពេញ
จุดร้อนแรงที่บ้านหนองหญ้าแก้วกลายเป็นสัญลักษณ์ของความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดน ประชาชนกัมพูชาทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่อง บางเข้ามาซื้อขาย บางเข้ามาลักลอบทำงาน และบางส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกับบ่อนพนันเถื่อน เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยต้องคุมเข้ม เกิดการปะทะไล่จับ และมีเหตุวุ่นวายบ่อยครั้ง ชาวบ้านฝั่งไทยร้องเรียนว่าถูกเอาเปรียบ ทั้งเรื่องที่ดินทำกิน การค้าขาย และความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน เหตุการณ์ล่าสุดมีการปะทะกันระหว่างชาวบ้านสองฝั่งชายแดน พร้อมเจ้าหน้าที่ต้องลงมาควบคุมสถานการณ์ จนเกิดภาพที่สังคมไทยตั้งคำถามว่า แล้วจะเปิดด่านไปทำไม ถ้าความเดือดร้อนยังคุกรุ่นขนาดนี้
ไม่สมควรเลยนะครับ เพราะว่าการเปิดเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม วิตามินให้กับฮุนเซน แล้วฮุนเซนเนี่ยถ้ามันมีรายได้มาหลายมันก็จะซื้ออาวุธ แล้วก็มาเข่นฆ่าคนไทยกับทหารไทยต่อนะฮะไม่ควรเปิดครับ มันแน่นอนอยู่แล้วฮะเพราะว่าการเปิดด่านเนี่ยคนก็จะเข้าไปเล่นการพนันเหมือนเดิม ทีมโปรแกรมเมอร์ ทีมเว็บออนไลน์ก็จะเริ่มทำงานเต็มสูบ เพราะนั้นเราไม่ควรเลย เพราะว่าฮุนเซนเนี่ยผมเชื่อนะ คุณปิดด่านอีกสักสองเดือนเนี่ยฮุนเซนมันจะจบแบบเนปาลมันจะต้องโดนคนกัมพูชานะถลกหนังหัวแน่เพราะว่า
การปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของความมั่นคงเท่านั้น แต่ยังสะเทือนถึงปากท้องของคนในพื้นที่โดยตรง ตลาดชายแดนเงียบเหงา พ่อค้าแม่ค้าไทยที่เคยขายของให้แรงงานและนักท่องเที่ยวฝั่งกัมพูชา สูญเสียรายได้ทันที สินค้าเกษตรที่เคยระบายข้ามแดนก็ติดค้าง แรงงานขาดแคลน โรงงานและกิจการก่อสร้างในพื้นที่ตะเข็บชายแดน เริ่มสะดุด เพราะแรงงานกัมพูชาที่เคยเข้ามาแบบถูกกฎหมาย ไม่สามารถเดินทางได้ ครอบครัวถูกกดดัน หลายครอบครัวในฝั่งไทยต้องดิ้นรนหาช่องทางใหม่ในการทำกิน เกิดความตึงเครียดในสังคมเล็กๆ ที่เคยพึ่งพากันมาตลอด ผลทางจิตใจ คนไทยบางส่วนมองคนกัมพูชาเป็นศัตรูมากขึ้น จากภาพการปะทะที่สื่อรายงานทำให้รอยร้าวทางสังคมขยายตัว และความเชื่อใจลดลง การปิดด่านชายแดนจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่กลายเป็นระเบิดเวลาที่กดดันทั้งเศรษฐกิจท้องถิ่น และสภาพสังคมโดยรอบอย่างชัดเจน ขณะที่แรงกดดันมาจากทุกทิศทาง จิรัฏฐ์ ทองสุวรรณเขาโผล่มาเป็นตัวละครหลักอีกครั้ง เขาออกมากดดันนายกอนุทินให้เร่งเปิดด่านชายแดนโดยด่วน พร้อมชี้ว่าการปิดด่านไม่ต่างจากการบีบคอประชาชนไทยเอง เพราะรายได้ การค้าขายและการจ้างงานกำลังถูกปิดตาย จิรัฏฐ์ให้เหตุผลว่านี่ไม่ใช่การเสียดินแดน แต่เป็นการผ่อนปรนมาตรการเพื่อให้เศรษฐกิจชายแดนหายใจได้อีกครั้ง เขาย้ำว่าชาวบ้านกำลังเดือดร้อนจริง และถ้ารัฐบาลยังชักช้า ปัญหาเศรษฐกิจจะลามไปถึงความมั่นคงในระยะยาว แต่เสียงเรียกร้องนี้กลับไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วย บางคนมองว่าเขาพูดเพื่อกัมพูชามากกว่าประเทศไทย และกำลังทำให้สังคมไทยตั้งคำถามถึงความจงรักภักดีในบทบาทของเขาเอง
เรายังไม่เปิดหรอกครับ เราฟังเสียงพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ การเจอกันไม่ได้หมายความว่าแปลว่าไม่ต้องยอมกัน หรือไม่ยอมกันนะครับ การเจอกันการพูดคุยกัน มันก็อาจจะทำให้บรรยากาศหลาย ๆ อย่าง หาข้อสรุปบางอย่างได้อะไร เราก็ต้องเร่งตีไปเรื่อย ๆ นะครับ จนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะไม่ยอมให้ไทยเสียเปรียบในความเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เราจะไม่ยอมเรื่องเสียดินแดนไม่ต้องมาพูดกับผมอยู่แล้วนะเรื่องที่จะทำให้คนไทยเป็นอันตราย ผมจะไม่ให้เกิดขึ้น
ในความลงไปรับฟัง
เป็นนายกประเทศไทยนะครับ
นายกประเทศไทยการลงไปรับฟัง
ครับไม่ใช่นายกประเทศอื่นเพราะฉะนั้นรักษาประโยชน์ต้องรักษาประโยชน์ของประเทศไทยของประชาชนคนไทย
คำพูดของจิรัฏฐ์จุดไฟให้การเมืองร้อนแรงยิ่งกว่าเดิม ฝ่ายค้านและสื่อออนไลน์กระหน่ำโจมตีว่าเขาไม่เข้าใจบริบทความมั่นคง และการเร่งเปิดด่านอาจทำให้ไทยเสียเปรียบกัมพูชาในระยะยาว ประชาชนบางกลุ่มเดือดดาล บางคนถึงขั้นโพสต์ถามว่าเขาเป็นสสไทย หรือเป็นโฆษกกัมพูชากันแน่ ขณะเดียวกันฝ่ายธุรกิจท้องถิ่นโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้ากลับเห็นด้วยกับจิรัฏฐ์เพราะพวกเขาเจ็บจริง เสียจริง และรอไม่ไหวแล้ว ส่วนรัฐบาลอนุทินต้องตกอยู่ในสภาวะกดดันสองด้าน หากรีบเปิดด่านก็อาจถูกมองว่าอ่อนข้อให้เขมร แต่ถ้าชะลอก็จะโดนด่าซ้ำว่าเพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของประชาชน สถานการณ์จึงเต็มไปด้วยความขัดแย้งซ้อนทับกัน จนกลายเป็นปมการเมืองที่ไม่ใช่เรื่องชายแดนธรรมดา แต่เป็นเกมที่เดิมพันด้วยศรัทธาของประชาชนทั้งประเทศ เมื่อสถานการณ์ชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้วลุกลามจนกลายเป็นข่าวใหญ่ รัฐบาลและหน่วยงานความมั่นคงไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาถูกสั่งการให้ลงพื้นที่คุมเข้มทันที ทั้งกองกำลังทหาร ตำรวจตระเวนชายแดน และฝ่ายปกครองต้องร่วมมือกัน ตั้งจุดตรวจ สกัดกั้นการลักลอบเข้าออก มาตรการเสริมกำลัง มีการจัดกำลังทหารลาดตระเวนในจุดเสี่ยงตลอดแนวชายแดน พร้อมใช้เทคโนโลยี เช่น โดรน ตรวจการและกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามความเคลื่อนไหว ฝ่ายเศรษฐกิจและการค้ากระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกรมศุลกากรพยายามหาช่องทางผ่อนปรนเปิดด่านชั่วคราวบางส่วนเพื่อระบายสินค้าเช่นผลไม้และสินค้าเกษตร ฝ่ายสังคมและความปลอดภัยกรมการปกครองออกมาตรการเข้มงวดเรื่องการคัดกรองแรงงานข้ามชาติลดปัญหาคนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายและปราบปรามบ่อนพนันเถื่อนที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายฝั่งกัมพูชา มาตรการเหล่านี้ทำให้สถานการณ์ดูเหมือนถูกกดให้อยู่ในกรอบแต่ในความเป็นจริงความตึงเครียดยังไม่หายไปไหนเพราะประชาชนยังรู้สึกว่าปัญหาหลักไม่ถูกแก้ให้ตรงจุดแม้รัฐและหน่วยงานชายแดนจะพยายามใช้มาตรการเข้มงวดแต่ก็ยังเต็มไปด้วยข้อจำกัดและความเสี่ยงที่เลี่ยงไม่ได้ ชายแดนไทยกัมพูชามีแนวเขตยาวนับพันกิโลเมตรครึ่งหนึ่งเป็นป่าเขาและพื้นที่ทุรกันดารทำให้การควบคุมแบบ 100% แทบเป็นไปไม่ได้ปัญหาการประสานงานหน่วยงานไทยเองหลายครั้งก็ทำงานไม่สอดคล้องกันกองทัพอยากคุมเข้มแต่ฝ่ายเศรษฐกิจอยากผ่อนปรนเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อนความเสี่ยงด้านความมั่นคงการเปิดด่านโดยไม่มีระบบตรวจสอบรัดกุมอาจกลายเป็นช่องโหว่ให้มีการขนสินค้าเถื่อนยาเสพติดหรือแม้แต่อาวุธหลุดเข้ามาในประเทศ แรงกดดันจากประชาชนฝั่งหนึ่งอยากให้เปิดด่านเพราะปากท้องแต่อีกฝั่งกลัวความมั่นคงและความปลอดภัยจึงเกิดการปะทะคารมในสังคมออนไลน์และการเมืองอย่างต่อเนื่องความเสี่ยงทางการทูตหากการจัดการชายแดนผิดพลาดไทยอาจดูกัมพูชากดดันหรือถูกนานาชาติจับตามองในประเด็นสิทธิมนุษยชนและแรงงานดังนั้นแม้รัฐจะพยายามคุมสถานการณ์เต็มที่แต่ข้อจำกัดเหล่านี้ทำให้ทุกการตัดสินใจของรัฐบาลเหมือนเดินอยู่บนเส้นลวดพลาดนิดเดียวอาจล้มทั้งเศรษฐกิจการเมืองและความมั่นคงในคราวเดียว กรณีด่านบ้านหนองหญ้าแก้วไม่ใช่เพียงแค่เหตุการณ์ปะทะเล็กน้อยแต่เป็นภาพสะท้อนความซับซ้อนของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่เชื่อมโยงทั้งความมั่นคงเศรษฐกิจและการเมืองในเวลาเดียวกันจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณกลายเป็นหนึ่งในผู้ผลักดันประเด็นนี้ให้เข้าสู่กระแสสังคมด้วยการจี้ให้นายกรัฐมนตรีอนุทินเร่งเปิดด่านเพื่อคลี่คลายปัญหาเศรษฐกิจ แม้จะถูกตั้งคำถามว่าเข้าใจบริบททั้งหมดหรือไม่แต่ก็ทำให้รัฐบาลต้องเร่งหามาตรการตอบสนองสุดท้ายด่านบ้านหนองหญ้าแก้วจะเป็นเพียงปมเล็กหรือจุดแตกหักของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลไทยในวันนี้ว่าจะเลือกเดินเกมด้วยความรอบคอบยึดผลประโยชน์ประชาชนเป็นศูนย์กลางหรือปล่อยให้การเมืองบดบังความจริงที่ชายแดนและแน่นอนว่าประเด็นของคุณกันจอมพลังได้ออกมาแสดงความเห็นไว้เช่นกันคุณกันจอมพลังลุยงานหนักชายแดนมาหลายเดือนเข้าใจความเป็นอยู่ของประชาชนชายแดนเป็นอย่างดีได้ออกมาโต้คืนถึงประเด็นสสไทยเร่งให้เปิดด่านว่า 99.99% ประชาชนคิดเห็นกันอย่างไรฝากไว้ให้คิด
สพรรคประชาชนจี้รัฐบาลชุดใหม่ให้เปิดชายแดนลั่นสิ่งที่สำคัญกว่าแผ่นดินคือปากท้องของคนริมชายแดน ซึ่งผมได้แชร์โพสต์นี้ลงไปในบ้านฟ้าของผม คนมาออกความคิดเห็น 46,000 คนท่วมท้นถล่มทลายแล้ว 99.99 ไปในทิศทางเดียวกัน แต่ผมจะไม่ชี้นำผมอยากจะถามทุกคนที่เห็นคลิปนี้ครับว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร